สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ เอาเพนียด ชานหักปรับได้ถอดได้ข้างเดียวเนาะค่ะมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ทรงเอนหลังหน่อยหนึ่งคือเก่าล่ะ นี่เนาะค่ะ เป็นของลูกค้าทาง อำเภอสว่างแดนดินสกลนครเนาะค่ะเนาะ นี่เพิ่นสั่งพิเศษหน้าซาน หน้าซานห้าสิบห้าเซนเนาะค่ะ ทรงยาวจักหน่อยอยู่ค่ะเพราะว่าเพิ่นมักแบบนี้เนาะค่ะเพิ่นโทรมาขอว่า เฮ็ดซานยาวๆจักหน่อยเนาะค่ะ หน้าซานห้าสิบห้าเซนปกติเฮาก็ เฮ็ดอยู่ก็ ห้าสิบเซนเนาะค่ะเนาะปกติที่เฮาเฮ็ด นี่เพิ่นขอก็ยายบลก็จัดให้เนาะค่ะ เป็นหน้าซานห้าสิบห้าเซน เอาขึ้นเสาเบาดีเนาะค่ะตัวนี้มัน คลองๆหน่อยๆเนาะค่ะเป็นกรงขนาดกลางเนาะค่ะเนาะ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเซนเนาะค่ะ ส่ำนี้พอดีเนาะค่ะเนาะถอดออกเสือตบตูดได้เนาะค่ะตัวนี้ เป็นสามระบบเนาะค่ะเนาะ ปรับเป็นสั้นตรงสั้นหักแล้วก็ถอดเป็นเสือตบตูดได้ค่ะ สามอย่างเนาะค่ะเนาะ เป็น สั้นหักปรับได้ถอดได้ข้างเดียว ของลูกค้าทางสกลนครเนาะค่ะ นี่ก็มารีวิวให้เพิ่นเบิ่งก่อนส่งคือเก่าล่ะค่ะ ก่อนแพ็คของส่งมื้อนี้ล่ะค่ะ จักหน่อยก็ออกแล้วลูกค้าก็โอนเงินมาหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ ยายบลก็สิ ถ่ายคลิปแล้วนี่ก็สิได้แพ็คกล่องให้ออกแต่เช้าเนาะค่ะ ผู้ใดสนใจก็ โทรเข้ามาสั่งได้เด้อค่ะหรือสิเข้าเบิ่งใน YouTube ของยายบลคนสารคามก็ได้ เข้าเบิ่งว่ามักตัวใดแบบใดก็ โทรเข้ามาสั่งมาจองคิวไว้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ลูกค้าที่เพิ่นสั่งที่พร้อมเนาะค่ะ สั่งกรงที่พร้อมเนาะค่ะเนาะเบิ่งละเอียดยิบเลยเนาะค่ะ ทรงเอ็นหลังกรงที่เนาะค่ะเนาะ สวยงามค่ะตัวนี้ ละเอียดดี ละเอียดดีเบาดีเนาะค่ะ ก็สำหรับลูกค้าคนใดที่โทรเข้ามาสั่งแล้วก็ โทรเข้ามาหายายบลก็สั่งแบบใดสิเอาที่เอาห่างเอา สีดำสีใดก็แจ้งพร้อมเนาะค่ะเนาะ ยายบลสิได้ลงคิวไว้แล้วก็สิได้จดไว้ว่า เอาแบบใดเนาะค่ะ ฮอดคิวก็สิได้โทรไปบอกเนาะค่ะเนาะ โทรไปแจ้ง ยายบลบ่ได้มีเก็บเงินปลายทางเด้อค่ะ มีแต่โอนก่อนจั่งส่งของเนาะค่ะเนาะ แต่รับประกันได้ รับประกันสินค้าได้นำเนาะค่ะคันมันหักมันเพยายบลก็เคลมให้ได้เนาะค่ะเนาะ บ่มีปัญหา สำหรับ ของหักของเสียหายแนวใดคันลูกค้าอยากได้ใหม่ยายบลก็เฮ็ดให้ใหม่ได้เนาะค่ะ บ่มีปัญหาค่ะยายบลก็ สะดวกอยู่แล้วเนาะค่ะบ่มีปัญหา แต่แต่เฮ็ดที่ผ่านมาก็บ่ บ่ค่อยเกิดปัญหาปานใดค่ะเพราะว่า ส่วนมากมีแต่ลูกค้าโทรมาสั่งเอาอีกเนาะค่ะเนาะ ไปใช้แล้วมันหมานก็เลยสั่งอีกจั่งซี้เนาะค่ะ แต่ลูกค้าเก่าเนาะค่ะที่โทรมาสั่งของอยู่เดี๋ยวนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ จั่งพ้อกันคลิปหน้า คอยติดตามว่าสิเป็นเพนียดตัวใดเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนสวัสดีค่ะ